โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาทำคลิปลงแรง อี พี เจ็ด เป็นลงแรง Survivor นะ วันนี้ก็คอตี้สี่นะครับผม อ่า วันนี้มาเป็นตี้สี่ ก็มีเพื่อนๆกับแอดมินมาเล่นกันนะ ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอห้องเลยแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้เจอห้องเรียบร้อยดูซิว่า hunter เขาจะชนะได้หรือเปล่าสำหรับถ้าเรามาเจอตี้สี่อย่างนี้ เออ ตอนนี้เราจะเล่นลูก้าแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว คือลูก้ากับปอกแป๊กมันจะปั่นเร็วมากทุกคน เดี๋ยวให้เพียงพล <coughs> ขอโทษ หรอ ฮังก็เพียงพล เพียงพลเล่นแป๊กก็ได้อะ เพียงพลเล่นแป๊กก็แหละดีละฮะทุกคนประมาณนี้แล้วกัน เออเพียงพลเป็นเพียงพลเล่นปอกแป๊กจุกได้ <laughs>
แต่ตอนนั้นอะมิวอะเล่นไอ้นี่เว้ย มิวเล่นอะไรนะ เขากับพี่พีเดียวอะ support มิวจูพาไม่ได้อะ เออ แต่วะ ได้ดีกว่าปองแปงนะ
วันนี้เรามาลงแรง สามตา ลงแรงเซิร์ฟเวอร์สามตา คือหลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ทำไมมิวขึ้นช้า ทำไมแอดมินเพื่อนอย่างมิวสิกเนี้ยขึ้นช้าไปแล้ว เพราะว่าอะไรป่ะ พอดีว่ามิวสิกเขาไม่ได้ไต่แรงเซอร์เลย เขาไปไต่แรงฮานไง อ่ะ ให้เพียงคนปั่น เครื่องปลอดภัยเพียงคนปั่นแล้วก่อนเดี๋ยวต่อไปปั่นเครื่องไม่ปลอดภัยเอง เพราะว่ามันตัวช่วยเป็นตัวจุกสองสาย ไหนเป็นสองสายป่ะ สายช่วยสายจุก ใช่ เราก็จะปั่นเครื่องตรงนี้อะไรตรงหน้าโบสถ์อะที่มันเป็นเครื่องโล่งๆอะหน้าโบสถ์อะ <laughs> มี มีคนปล่อยแมวเด๋อเจอแม่ชี เอาเฮ้ยกดกดช็อตแป๊บนึง เออ ตอนนี้เราจะโดนคนในคอมตบนะครับผม จังหวะนี้ ปิ๊บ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  เดี๋ยวเพิ่งรีบล้มกันนะจ๊ะ โอเค เออ เหมือนแม่แอนคนนี้เขายังไม่ค่อยชำนาญการเล่นนะ แม่คนนี้ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ยังปล่อยแมวไม่ค่อยโดนนะ คนนี้นะ อ่ะ มาปั่นก็ได้มั้ง อยู่นี่ มา
ตอบถูกเหรอ
ใช่ จุกอยู่ จุกอยู่
อย่าทำลายสถิตินะว่าอย่าให้เจ๊แกได้ skill
ไว้ ติดแมว มันอยู่ทางแคบอ่ะ มันติดแมว
โอ้โหท่านี้ที่ป๊อปแปะก่อน เวลาเราไปได้ตอนนั้นจะได้
มัน มันติด มัน มันเหมือนมันทางแคบแล้วมันปล่อยง่ายไงทางแคบ พอเดินจุกทางแคบมันเลยปล่อยแมวง่ายไง โอเคมันกลับมาไล่เขานะ กำลังถอนกำลังถอนอยู่ กำลังถอนปีเปอร์ เขารู้ไป
บอแป๊ะ เจ็บสองเครื่องนั้นนะ
ต่อกำลังปั่นเครื่องเดินพี่ต่อปั่นไว้กลางกลางแมปอะ ตรงโบตรงหน้าโบสถ์อะปั่นอยู่หน้าโบสถ์ เฮ้ยมันมา มันมาหาต่อมาหาต่อ
ทำไมไม่กี้บอแป๊ะได้ยังอะ
มาไล่เขาไล่เขา
แล้วเขาบอกว่าทางบอแป๊ะไม่
โอเคมันเหมือนมันมาไล่เขา แล้วมันก็ไปแล้ว มันเหมือนมันมาถ่วงการปั่นไฟของเราอะ
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วคือเราไม่รู้ปีเปอร์มันปักปีเปอร์ไว้ไหนเนี่ย ปักปีเปอร์ไว้ไหนเนี่ย
กินเลยเรียกมันปักกินเรียกมัน
เอา ปีเปอร์มันปักไว้ไหนทุกคน ปั่นไม่เสร็จตรงกลาง map เนี่ยมันปั่นไม่เสร็จสักทีไอ้ตรงหน้าโบสถ์อะ มันติดปีเปอร์ปีเปอร์อยู่ไหนไม่รู้ไงทุกคนบอกเลย
เดี๋ยวขอกลับไปปั่นเครื่องสุสานก่อนเครื่องสุสานได้ห้าสิบแล้ว
พี่มันคือ <laughs> ต่อติดปีเปอร์ตอนเนี้ยปั่นช้ามากเลยไม่รู้ปีเปอร์มันอยู่ไหน
มันเก็บมันน่าจะวางไว้ในสุสาน
ทำไมพี่เพียวล้มเร็วจังเลย
โอ้โห พอจะข้ามไหมมันโดนสตันกลับเลย แม่แอนน่าจะเอาขวาล่าง
คือเสียวว่าจะโดนสเต็ปแบบว่าไปช่วยเสร็จแล้วโดนปักไม้กางเขนอีกอะ
จัดเครื่องจัดเท่าไหร่แล้วอะเครื่องที่เก้าสิบ เครื่องนี้ก็ประมาณแปดสิบ โอเคเครื่องพี่เสร็จแล้ว
ไอ้ โดน
โดนสตัน
โดนตัน โดนตันมันบล็อกไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากเตรียมเครื่องละเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องละ
โอ โอเคสวยสวยสวย โอเคตอนนี้หนีก่อน รอพี่เพียวล้ม
เฮ้ย ช่วยเดี๋ยวรอเราเราช่วยอีกรอบนึงดีกว่าเพราะว่า
อ๋อจะได้บอกว่าตีปุ๊บล้มเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ห้องนี้นะเว้ยไอ้การนี่นะวางเลย
เออคือเขาเสียวว่ามันจะเป็นบั๊กนาอีฟทุกคนมันจะเคยมีบั๊กนาอีฟที่ว่า มันหลอดค่อยๆเพิ่มแล้วมัน จุด ไม่บล็อกแล้วไปแล้ว ไม่บล็อกก็ด้วยบ๊ายบาย
แดงได้ประมาณห้าสิบแล้วแดงได้ห้าสิบ
ประตูไหน
แดงห้าสิบ
โหโหอยู่คนละฟากเลยเนี่ย
แปดสิบเก้าสิบ
อยู่คนละฟากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาเปิดอีกประตูนึงอยู่เขาเปิดอีกประตู
โอเค โอเคมันเหมือนกำลังวิ่งไปประตู
เหมือนมาพรมแดง
โอเคไปพรมแดงสวยสวยสวย จอดโอเคประตูเปิดแล้วมันไปเลยไปเลย มันมา
อยู่บล็อกมาแล้ว
มันมามันมา มีจัดระวัง จัดรอดปะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าบวกเท่าไหร่ มาตี้สี่จะมันดีอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราก็ได้น่าจะได้ลูกเต๋ามาอีกหนึ่งลูกโอเคได้มาดาวหนึ่งแล้ว พอดีเมื่อเมื่อเมื่อตอนเราลงแรงวันนั้นเรายังค้างไม่ได้ดาวไงวันนั้นอะที่เรา
แต่ว่าต่อได้ดาวพี่ก็ได้ดาวหนึ่งเหมือนกันนะต่อ
เล่นกัน โอเคคนมาเจอห้องแล้ว
แต่ไม่แย่ ถ้าเกิดเขาแยก
เออถ้าอยากให้มันผมอยากให้ทุกทุกผมอยากให้มันแบบว่าแยกแรงฮันและเซอร์แบบว่าฮันสามตาเซอร์สามตาได้สองลูก จะดีมาก
เออแล้วก็คือได้เปรียบลูกละพันด้วยอ่ะมันจะดี สำหรับคนที่บอกว่าแพทริเชียไม่เหมาะกับการชุบเจเจแอน แล้วก็ไอเนี่ย
แม่
แล้วก็มาดามเรส
แม่งู แม่งูด้วย
แม่งูเรายอมรับ แต่เราว่าเจแอนกับมาดามเรสอะไม่ค่อยนะเราว่าเราชุบได้ สำหรับเรา ได้เหรอ แต่มันเป็นมาดามพี่ล่ะ มาดามพี่ถ้าพี่เสกกระจกผมก็วิ่งย้อนกลับไปสาบกระจก
ไม่พี่เดี๋ยวจันคือจันวิ่งกลับมาใช่ปะวิ่งกลับมาปุ๊บสาบเพียงคนก็ตีกระจันได้ดิเพราะว่าระยะสาบอะก็ต้องวิ่งกลับมาสาบอะ
ไม่มันมีดีเลย์ในกระจกอะ การยกมือลงสอง คือแกก็ค่อยๆใช้
แต่ต้องสาบสามอะเอาง่ายๆ
สามหนึ่งก็ได้
สาบหนึ่งมันจะโดนง่ายนะสาบหนึ่งอะ
เรา
สาบหนึ่งก็บลิงบลิงไปตีไง
สามหนึ่งไม่ควรวิ่งเลย สามหนึ่งวิ่งหนีได้ สื่อสารสามอาทิตย์ไม่เฮ้ยเราเล่นกันแบบนี้ไหมเล่นกันแบบ รถไฟ
เออไม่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 จะปั่นฉันจะปั่น เจอโจเซฟไม่มีใครเอาหมอมาเยี่ยม
โจเซฟว่ะ
ไม่เอาหมอมากันเนี่ย
โจเซฟเอาน้ำหอมดีกว่า
ไม่เอาหมอมากันไง
ไม่รู้ล่ะไม่มีใครเอาหมามอง
ไม่มีใครเอาหมอมา เพราะว่าต้องมีตัวช่วยไงแต่ คือเอาจริงว่า
หมอแล้วนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นกีฬาเพราะไม่ได้กลับมาดี แล้ว อันนี้นะ ยา
โอเค
เดี๋ยวมันอยู่ในโลกอากาศเนี่ยมันก็จะเพลง
มันจะมาไหมเนี่ย เขาอยู่โรงละครใหญ่อะ
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้ก็
ไม่รู้ว่าเรา
น้ำตาลตานั้นโดตาน้ำตาลรู้สึกไงบ้างแบ็คแจ็คน้ำตาลตอนนั้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหืมตกใจ มัน ระวังโผล่
เมื่อแกมือเล่า
ตอนนั้นคือพี่เพียวยัดน้ำตาลตอนนั้นอะ
นะเขาไม่รู้ ว่าหนังตาเขาเป็นกันเนี่ยทำไมเวลาเขาโทรมาแล้วชอบเงียบใจไม่ดีเลยนะ
โอเคปั่นเครื่องตรงปั่นเครื่องตรงกลางตรงนี้แหละ
เดี๋ยวจับตีตูดลายเลย อยู่กับใคร อยู่กับ ตัวจุ๊บเนื่องจากพันไม่ฉลาด
เขาเรียกว่าฮันฮันโง่โง่
ฮันเตอร์อยู่กับใคร แกล่อมา อยู่ไม่รอหรอกตอนนี้
วนวนไปวนไป เออเอิม เออสับอะ
มาทำไม
มันบลิง โอเคเราจะได้โอเคดีโจเซฟมันบลิงพลาดเราจะได้รู้ว่าโจเซฟเอาบลิงมา
เราไล่ดูจะตีแบบนี้เลย
ไม่คือยังไงน้ำตาลลงแรงไม่ได้หรอเพราะน้ำตาเราลงแรงกันอยู่ไงน้ำตาลแรงแมลง
ไม่รู้ปัญหา
เออลงล้มแล้วภาพถ่ายดีแล้วไปนั่งเก้าอี้แล้วภาพถ่ายแหละถ่วงเวลาไว้ดี ไปถ่วงด้วยภาพถ่ายแหละถ่วงเวลาไว้ในรูปภาพถ่าย
ที่ดูนกอยู่เว้ย
อ๋อมันเห็นเขาอะ มาตีเขาล้มแล้วแต่ว่าเขาปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนก่อน
เดี๋ยวฉัน
มันตีต่อล้มละ
เออแล้วก็จริงๆเลยไม่เฟสแรก
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้คือต่อเห็นมันตีต่อแล้วแบบเห็นแบบเขาเรียกอะไรเห็นแบบเหมือนเหมือนแบบมันอยู่ในโลกภาพถ่ายแบบตีแบบฟึดแล้วมันจะเหมือนมีเอฟเฟกต์มาโลกความจริงนิดนึงอะเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ตีอะ อ๋อมันเฝ้าเก้าอี้จันอยู่ โอเคตอนนี้เจ็บอยู่คนอื่นไปช่วยใครก็ได้พี่เพียวไปช่วยก็ได้ เราเจ็บอยู่ช่วยไม่ได้ แล้วใครนั่งรถไฟเนี่ยใครนั่งรถไฟ โอเคไปช่วยเลย
ผมผมเดาว่า ไอ้นี่เสร็จแล้วอ่ะ มันจะ
พี่ควรปั่นอยู่ปะ
ไล่ผมต่อถ้าถูกแล้วนะ
พี่ควรปั่นอยู่ปะ
ช่วยแกนะเว้ยที่เอาไป
โอเค
ถ้าผมบอกว่าตอนตาแดงมันไล่ผม พี่ชมผมมาแน่
คือปัญหาคือมันเห็นเขาไง มันก็จะแบบว่า งานหยาบนิดนึง เคสับ
ส่งน้อยไม่ได้นะ บอกว่า
เพียงเพียงพลจุดทันปะ เพียงพลขึ้นเพียงพลปั่นถึงเท่าไหร่แล้วอะ โอเคถ้างั้นเราไม่ปั่นเครื่องต่อเครื่องต่อปั่นหกสิบแล้วอะ โอเคสวย ทันเวลา ทันเวลาพอดีเลย คือแบบ เพียงพลเปิดประตูไหน
เดินมากำลังอุ้มปุ๊บเด้ง สี่สี่ สถานีสี่
โอเคไปสถานีสี่ดีกว่าแถวนี้โจเซฟอยู่ไม่ปลอดภัย
ประเด็นคือเราวิ่งมาสถานี
เขาเขาวิ่งไปสถานีสี่แล้วเพราะว่า โจเซฟมันอยู่แถวนั้น โจเซฟมันอยู่แถวนั้นอะ โจเซฟมันไม่อยู่ในโลกภาพถ่ายด้วย เพราะฉะนั้นยังไงมันต้องมันไม่โผล่มาหรอก
รถไฟเดี๋ยวนี้แหละ รถรถไฟอยู่รถไฟอยู่สถานีสองนี่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว โอ๊ยก็จะเปิดป้าย stop อย่าเพิ่งมาโอ้ไม่ทันแล้วก็จะเปิดป้าย stop ปะโถ มัน tele ไปแล้ว มันมาดักไง ก็จะเปิด ไฟ stop เลยก็ปิดไฟ stop เนี่ย รีบมากันไง แพะ dash dash มา dash มาแล้วไปออกไปแล้ว ออกแล้วต้อง dash ออกมาเพราะว่าเขาช่วยไม่ได้นะเพราะว่ายังไงโจเซฟมันตีเขาตอนตาแดงทีเดียวเขาก็ล้มเหมือนกันเหมือนตัวอื่น มันเหมือนตัวอื่นเลย เออเออจันน่าจะรอดอยู่แต่ว่าพี่เพียวไม่น่ารอดพี่เพียวนั่งนั่งหนีไป เออสวยสวย เฮ้ยแต่มันทันพี่เพียวออกด้านขวานะออกด้านขวา
เออใช่ต้องออกทางขวา แล้วตรงไปด้านหลังเลยด้านหลังมีด้านหลังมี
ทันไหมพี่เพียวมีนกไหม
มีนกแล้ว
จบ
เฮ้ย
จันออกไปเลย
จะลงไปจะลงไป
โอเคชนะอยู่ชนะอยู่
ตายอีกแล้วตายคนแรกอีกแล้วไม่ตายตายแล้วตายตลอด
โอเคชนะอยู่ เออมาตี้สี่เดี๋ยวดีมากเลยชนะตลอดเลย
เมื่อกี้เสียดายด้านขวาไม่ ไม่คือมันไม่ทันแล้วไงคือโจเซฟมันช้าเลยถ้าเกิดออกไปด้านขวาก็คือมันช้าตีปั๊บเลย
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูซิว่าได้บวกเท่าไหร่ เฮ้ยรู้สึกรู้สึกดีอ่ะพอลงแรงสี่คนมันจะรู้สึกดีอย่างเงี้ย
สุดทันเฉยเลยอะ
เออหนูก็ไม่ทันแล้วเมื่อกี้คือแล้วคือเมื่อกี้เราว่าตอบปั่นไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
รู้ไหมว่าเมื่อกี้อยู่หลังไม้เลยนะ
โอเคคนตอนนี้ได้สาม โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตาต่อไปดีกว่า โอเคทุกคนเจอห้องแล้วมา
สุดท้ายแล้ว
ตาสุดท้ายถ้าตานี้ชนะเสมอจะได้อีกดาวหนึ่ง สรุปคือวันนี้ได้สองดาวถ้าสมมติตานี้ชนะเสมอเขาจะได้สองดาว โอเคมา พี่คนคือ พี่เพียวหมอได้ปะ พี่เพียวหมอ
ตัวนี้ดี
จะดีเหรอ อ่ะ อีละอ่ะ
ไหวไหมเขาก่อนไปแล้วกัน
เออ จะดีเหรอ
เข้าไปถาวร
พี่เพียวเล่นเป็นปะตัวเนี้ย
น้ำตาลน้ำตาลเล่นแล้ว
พี่เพียวเล่นเป็นปะ
ก่อนที่เกม
อ้าว
รายงานแล้วกัน
นักส่งนักส่งจดหมายมันจะดีเหรอมันมัน มันติดเมตาเปล่าวะ มันจะดีเหรอ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันอะ
เขาเอาร่างไปด้วยไหมเขาเอาร่างไปปะ
เพียงโพสหลุดเหรอ
เขาลืมเอาเขาลืมเอา ไม่ได้เอาขวา
อ้าว เล่นหมอภาษาอะไรไม่เอาขวามาเนี่ย
กดผิด perk อะ
จบแล้วทางตอนนี้ขอให้ ขอให้เขาจุกอะ
เกมยังไม่เริ่มใช่ไหม
ก็อยู่หน้ากระจกอะ
อ๋อ perk อยู่ไป
จะคิวแรงหนา
เข้าเลย ยังยังไม่เข้าเหมือนกัน
โอเคเข้าแล้วกระจกแตกแล้วขึ้นชื่อแมปแล้ว เพียงพลหลุดเหรอ
เจออีกแล้ว
ไม่เจอโจเซฟตอนนี้โอเคโล่งอกไปตอนนี้ไม่เจอโจเซฟแล้วเพราะไม่เห็นกล้องอะ
อย่างรวดเร็ว
แบ็คไวท์ป้าเห็นแสงสีฟ้าเห็นแสงเขียวๆนั่นไง
ช่วยเร็วนะ
เดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยก
บอกว่าไม่มีขวาไม่มีขวาก็ยังจะมาหาน้อง
ดีนะที่พี่เพียวส่งจดหมายจุกให้จันอะ
ใช้ร่างแบ็คไล่ไปว่ะ
โอเคเดี๋ยวปั่นในเต็นท์ก่อน แยกมา ต่อแยกมาปั่นแยกปั่นจากพี่เพียว เฮ้ยเดี๋ยวแยกปั่นนี่คือแยกปั่นออกมาจากพี่เพียวตอนนั้นพี่ตอนนั้นคือ โอเค เฮ้ยจันจุกได้อยู่นะ โอเคสวยได้อยู่ได้อยู่
การเรื่องนี้สอน สอนให้รู้ว่าอย่าพูดเป็นลาง เป็นสิบเลย
ใจระวัง
เฮ้ยทำไมต่อไปช่วยไวว่ะ
อ้าว เดี๋ยวส่งส่งส่งให้ส่งให้ต่อแล้วช่วยไวอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เว้ยต่อจดหมายไม่มาส่ง ถ้าจดหมายก่อนอันนี้ก็ไม่ช่วยไว
ต้องไปช่วยละ ภาพ เออโอเคบล็อกอยู่บล็อกอยู่
สวย
มันมาแล้ว อ้าวมิวจะ
ทำไปทาง
อีจันทำไมผิดทาง
โอ้โห
โดนคู่จบแล้วตอนเนี้ย จันทำไมผิดทาง หน้าหนานมาก
มันยังไม่ปลดล็อกใช่ปะ
ปลดแล้วไม่ใช่หรอ มันปลดแล้วปะ
ว่าทันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันตีมันตีแค่สี่ทีมันปลดล็อกก็หรอ
ตีจากสาม ตีจากสามต่อสอง วิ่งเลย ปั๊บ
ใช่เหรอมันตีจันสามเหรอ
ถ้าต่อลุกได้ขอให้ลุก
ต่อต่ออยู่สถานีสามอ่ะต่อกำลังล้มบนสถานีสามมาซ่อนข้างบน โอ้ย จบแล้วตอนนี้ เพียงพลมาทำไมเพียงพล เพียงพลมาแตกก็ได้อะจะได้ไม่ต้องเสียลูกเอง
แล้วตัวแบบไม่ได้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวไปกดกดป้ายสต็อปก่อน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ลง
แอบแอบแอบเขาคนแอบไม่ได้
แพ้ลบ
พูดกัน
พี่พี่พี่ไปปั่นเดี๋ยวต่อไปช่วยพี่พี่พี่อะพี่อะพี่กองพล บอกว่าอย่าไปช่วยต่อช่วยเอง เพียงพลไปปั่นเลยเดี๋ยวขอถ่วงเวลาไว้ก่อน จะไล่มาตบ โอเค ตีโดน อ้าว ช่วยไม่เสร็จเหรอเมื่อกี้
ไม่เสร็จ
อะไรวะเมื่อกี้มันเหมือนช่วยเสร็จแล้วอะ เมื่อกี้เหมือนทำท่าช่วยเสร็จแล้วมันไม่เสร็จวะ เมื่อกี้ทำท่าช่วยเสร็จแล้วอะ เออไม่เสร็จอะแปลกอะ แล้วก็เมื่อกี้มันหลอดช่วยเต็มมันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้หลอดช่วยมันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ เล่นอยู่ ต่อต่อมีลุกอยู่ต่อมีลุกเอง
เราจะมีลูกเหรอ ใช่เหรอ มันก็จะวาร์ปกลับไปมันวาร์ปกลับไปแล้ว
โอ้ยจบแล้วตอนนี้
มันเป็นเพราะพาคนที่ทำมาผิดทาง
เออ
โอ้ my god ด่าดิโอ้ my ด่าดิเหตุเกิดเพราะความหมาย
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย